ครับวันนี้มาเปลี่ยนแมคคานิคคอซีลหรือซีลแกนเพลาของปั๊ม MITSUBISHI นะครับ105 วัตต์นะครับ ปั๊มนี้ผมดัดแปลงนะครับดัดแปลงจากถังแรงดันมาเป็นแบบนี้นะครับมาเป็นแบบนี้ ผมก็เลย ตัดอันนี้ออก ตัด air charger ออกเพราะว่าใช้ตัวนี้แทนนะครับเพราะว่าถังรั่วแล้วก็ดัดแปลงไม่ใช่ถัง พอดีลองไประยะหนึ่งครับ ก็คือ มีน้ำหยดตรงนี้ น้ำหยดตรงนี้นะครับตอนแรกก็นึกว่า แมคคานิคคอซีลรั่วนะครับ ก็ลองเปลี่ยนแต่ไม่หายนะครับไม่หาย แล้วมาตรวจสอบก็มาเจอตรงนี้รั่วนะครับ ผมก็เลยใช้ กาวร้อนกับแป้งนะครับแป้งที่โรยตัวนี่ครับมาทาเอากาวร้อน หยอดก่อนนะครับแล้วเอาแป้งโรยทับ ครับ มันก็จะเป็น ติดอย่างนี้ครับเป็นกาวติดอย่างนี้นะครับ ก็ น่าจะอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นร่องเล็กๆพอเราหยอดกาวร้อนมันก็ไหลลงเรื่อยๆนะครับเราก็ต้องเอาแป้งโรยเพื่อให้มันจับ เป็นผลึกนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันไม่มีซิลิโคนนะครับถ้าเป็นของมากับเครื่องมันก็จะมีซิลิโคน ก็มีน้ำซึมออกนิดๆนะครับมาเยอะ ตอนแรกก็นึกว่าตัวนี้มันรั่วนะครับ ก็รื้อมาไหนๆก็จะเปลี่ยนตัวนี้ด้วยแมคคานิคซีลคอนะครับ เรามาดูอันนี้ครับ มาดูอันนี้105 วัตต์นะครับ ผมก็ซื้อมาผิดนะครับเพราะว่า ไปเชื่อป้ายที่เขาบอกนะครับเขาบอกว่า155 วัตต์ของมิตซูเนี่ยถึงจะแกน11 มิล แต่ปั๊มนี่105 วัตต์แกน11 มิลนะครับ ผมก็ไปซื้อ ตัวนี้10 มิลนะครับอันนี้11 มิลปรากฏว่ามันแน่นนะครับแน่น มันใส่ได้แต่ว่ามันแทบจะไม่สไลด์เลยนะครับ ผมก็เลย ใช้ของเก่าไปก่อนอันนี้11 มิลนะครับอันนี้11 มิล ถ้าของมันก็จะมีช่วง สไลด์ได้นิด ไม่ฝืดมากครับ แกน11อันนี้11นะครับ แต่ถ้าตัวนี้10ใส่ได้ไม่ได้แต่ว่าแทบจะไม่สไลด์เลย ตอนแรกผมก็นึกว่า10 มิลอันนี้11 มิลครับ11 มิล ส่วนแป้นอันนี้ก็เป็นมาตรฐานของมิตซูนะครับวงนอกจะ24 มิลนะครับ ใช้ได้ทั่วใช้ได้กันหมด24 มิลครับ วงในนี่ประมาณ ที่ผมวัดดู ประมาณ 11.5 มิลนะครับไม่ถึง 12 นะครับเพราะว่า ตัวนี้เวลาสวมเข้าตัวนี้ มันจะไม่ติดแน่นเพราะว่าบางทีแกนสั่นแกนอะไรมันจะไปตี เซรามิกแตกครับเขาก็จะมีช่วงฟรีให้ ประมาณ 11.5 นะครับแต่แกนนี่ 11 นะครับมันก็จะมีช่วงให้ตัวได้นะครับ นี่ครับเซรามิก พวกนี้เท่ากันหมดนะครับวงนอก 24 มิลวงใน 11.5 มิลนะครับ ของเก่าของใหม่ที่ผมวัดเท่ากันหมด ผมก็จะใช้ของเก่า 11 มิลเพราะยังดีอยู่นะครับเพราะว่าตอนแรกนึกว่ารั่วตัวนี้แต่พอ ผมมาตรวจดูแล้วแมคคานิคคอลซีลดีอยู่มันมารั่วตรงนี้ ขอบๆนะ ก็เลยใช้กาวร้อนกับแป้งทานะ อันนี้เป็นส่วนต้นกำลังนะครับมอเตอร์นะครับเป็นส่วนต้นกำลัง อันนี้เป็นตัวปั๊มนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ย มันจะกั้นระหว่างตัวต้นกำลังกับปั๊มไม่ให้น้ำรั่วนะครับ ตัวนี้ ตัวแป้นนี้นะครับ อันนี้วงนอกจะเป็นยางวงในเป็นเซรามิกนะครับมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ครับ ตรงนี้เพื่อกันน้ำรั่ว ส่วนตัวนี้มันก็จะหุ้มแกนนะครับ ก็จะหุ้มแกนตัวนี้ ตัวนี้มันก็จะอยู่อย่างนี้ ครับมันก็จะอยู่อย่างนี้ เอา แล้วก็แกนมันก็จะโผล่มาตัวนี้ก็จะหุ้มแกนมันก็จะไปติด ไปปิดกันอย่างนี้ครับ เห็นว่าถ้าดูข้างนอกเราก็จะเห็น นะครับ แกนก็จะโผล่มาเนี่ยตัวเนี้ยที่ปิดน้ำนะครับตัวเนี้ย เวลาปั๊มหมุนตัวนี้จะอยู่กับที่ ส่วนตัวนี้จะเป็นใบพัดจะหมุนนะครับ มันก็จะหมุนอย่างนี้ คือภายในมีน้ำมันก็ไม่เสียดสีกันมากเพราะว่ามันจะมีน้ำนะครับนี่ก็หมุนเลย ส่วนตัวนี้ก็จะรัดแกนนะครับตัวนี้ แล้วก็จะมีสปริง โอบรัดนะครับ ก็จะรัดแกน นะครับ ก็จะมีสปริงรัดแกนนะครับ แต่ใส่จริงๆก็ต้องมารูปนี้ ครับ สปริงก็จะรัดแกนไว้ น้ำก็จะออกไปไม่ได้นะครับ น้ำถ้ามันออกไปมันก็จะออกไปทางนี้ครับกับทางนี้ ตรงนี้มันก็จะมาจี้ นี่ครับ ที่เป็นบาๆนี่มันก็จะมาจี้เพราะว่าส่วนนี้มันจะหมุนครับ ส่วนนี้จะหมุน อันนี้แกนสอดส่วนนี้จะอยู่กับที่นะครับ นะครับก็จะเป็นนี้ ตัวนี้ก็จะไป ประกบเข้านี้ครับ อันนี้ผมก็แก้เรียบร้อยแล้ว ไม่รั่วครับ ถ้าเรา ใส่จริงมันอาจจะยากนะครับเพราะว่ามันต้องค่อยๆถอดแล้วก็ใส่เข้านะอันนี้ผมถอดมาให้เห็นภาพชัดเจนนะ ตัวนี้ อันนี้เป็นเซรามิก วงนอก24 มิลนะครับวงใน 11.5 มิลนะครับ แกนนี้11 มิลครับ อันนี้ตัวปั๊มนะครับอันนี้ตัวต้นกำลัง น้ำก็จะเข้านะครับเข้า แล้วก็จะมาวนเข้าตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น ใบพัดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นใบพัดก็จะหมุน อันนี้ก็จะเป็นน้ำออกน้ำออกครับ อันนี้ใบพัดตัวนี้ต้องเสมอกันนะครับ ส่วนตัวนี้ปั๊มแบบถังแรงดันมันตัวนี้มันจะเป็น Air Charger นะครับ ผมต้องปิดตาย เดิมๆมันจะเป็นตัวนี้ Air Charger เพราะว่าทางน้ำดูดกับตัวนี้มันจะถึงกันนะครับเป็นตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ปิดจะดูดน้ำไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าปั๊มจะมาดูดอารมณ์ตรงนี้ จะไม่ดูดน้ำเพราะลมมันดูดง่ายกว่าเพราะฉะนั้นเราต้องปิด ตัวนี้เดิมๆมันจะต่อเข้า Air Charger ตัวนี้นะครับ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ในการเติมอากาศเข้าถังนะครับ ถ้าปั๊มดูดมากตัวนี้ก็จะดูด อากาศก็จะเข้านี้แล้วก็เข้าในถัง เพื่อเติมชดเชยนะครับ แต่ตอนนี้เราไม่ใช้ถังแรงดันเราต้องปิดตายนะครับ เพราะว่าผมดัดแปลงมาใช้แบบนี้แล้วครับ เป็นถังแรงดันคงที่นะครับ ตัวนี้ก็จะยุบตัวชดเชย อากาศในถังแทนนะครับ เพื่อชะลอการตัดต่อนะครับก็จะเป็นนี้ ตัวปิดน้ำมันก็จะมี2จุดนะครับตัวนี้ อันนี้แกนก็สอดมาตัวนี้ก็จะปิดเนี่ยครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ตัวนี้ก็หมุนไปเรื่อยๆแล้วก็ตัวนี้ก็จะรัด ตัวนี้ก็จะรัดแกนนะครับ น้ำก็ไปไม่ได้ครับแค่นี้ แมคคานิคคอซีลนะครับหรือแกนซีลแกนเพลานะครับก็จะกั้นห้องน้ำกับห้องต้นกำลังไม่ให้ถึงกันนะครับ เดี๋ยวจะลองประกอบแล้วก็ทดสอบอีกทีครับ
ผมก็ได้ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้แมคคานิคคอลซีลตัวเดิมนะครับ เพราะว่าซื้อมาผิด แกนตัวนี้เป็นแกน 11 มิลนะครับ อันนี้ผมดัดแปลงจากปั๊มถังนะครับ อันนี้ 105 วัตต์ครับตัวนี้ Air Charger เราไม่ใช้นะครับ เพราะว่าเราใช้ตัวนี้แทนนะครับแทนถัง ตัวนี้ ครับ ตรง air charger เราก็ปิดตายนะครับตรงนี้ปิดตาย ไม่งั้นจะดูดน้ำไม่ขึ้นนะครับ เราก็สังเกตว่าตอนนี้ผมปล่อยแรงดันน้ำประปาปกติ ข้างใต้จะไม่รั่วเลยครับ ไม่มีรั่วเหมือนแต่ก่อนนะครับ แต่ก่อนจะหยดตรงนี้นะครับ ตอนแรกก็คิดว่าเป็นที่แมคคานิคคอซีล แต่พอตรวจดูจริงๆไม่ใช่ครับแมคคานิคคอซีลยังดีอยู่นะครับ ปรากฏว่าพวก ขอบเนี่ย ขอบระหว่างรอยต่อเนี่ยมันรั่วนะครับ ก็เลยต้องใช้ คัตเตอร์แซะนะครับแซะแล้วก็กาวร้อนหยอดแล้วก็แป้งโรยรอบเลยนะครับ เพราะว่ามันรั่วรอบเลย ดูเหมือนมีซิลิโคนแต่ว่าพอเอาคัตเตอร์ไปแซะจริงๆมันมีช่องว่างนะครับ ก็เลยต้องเอากาวร้อนหยอดแล้วก็เอา แป้งโรยนะครับ ก็หายเป็น ปิดทิ้งครับ นี่คืออุปกรณ์ซ่อมนะครับเนี่ย มีกาวร้อนคัตเตอร์แซะแล้วก็แป้งโรยตัวเนี่ยโรยเพื่อให้เป็นมวล ของแข็งนะครับ เพราะว่าถ้าใช้กาวร้อนอย่างเดียวมันก็จะซึมลงไปเรื่อยๆ พอมีแป้งปุ๊บมันก็จะเป็นผลึกแข็งนะครับ นี่ครับสังเกตมันจะมีแป้ง กับกาวร้อนก็จะเป็น ผลึกแข็งนะครับ ตอนนี้ก็ไม่รั่วนะครับ แมคคานิคคอซีลก็ตัวเดิมนะ อันนี้ซื้อมา 10 มิล ก็ใช้ไม่ได้ครับ เพราะมัน ตัวนี้มันกระชับเกิน เพราะว่าแกนมัน 11 นะครับ แต่อันนี้มันเป็น 10 มิลนะครับ ก็เก็บไว้ใช้ตัวอื่นต่อไป ครับ ก็คือดัดแปลงจากถังนี้นะครับ air charger เราไม่ใช้ถังไม่ใช้ เรามาใช้ตัวนี้แทนนะ ตัวนี้ก็เติมอากาศอยู่ประมาณ ไม่เกิน 1 บาร์นะครับ ก็ประมาณ 0.8 นะครับ ตัวนี้ ถ้าเราไปเติมแข็งมากอะปั๊มมันจะไม่ยืดหยุ่นนะครับ อันนี้ก็พร้อมเปิดนะครับ ตอนนี้ น้ำประปา อันนี้แค่แรงดันน้ำประปานะครับ ตอนนี้ ผ่านนะครับ แรงดันน้ำประปาผ่าน เดี๋ยวผมจะ เปิดปั๊มนะครับ ตอนนี้ นี่ผมก็ต่อสายมาแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดปั๊ม สังเกตดูน้ำก็จะแรงขึ้นนะ อันนี้ปิดปั๊ม ปิดปั๊มก็จะเป็นน้ำประปานะ เปิดปั๊ม ก็จะแรง นี่คือเปิดปั๊มนะครับ ปั๊ม 105 วัตต์นะครับ นี่น้ำประปาผมไม่เปิดปั๊ม สังเกตดูข้างล่างมันไม่รั่วนะครับ ไม่รั่ว เดี๋ยวผมจะปิดตัวนี้ ปั๊มก็ทำงานปริยะหนึ่ง ก็จะตัดนะ พอเราเปิด น้ำก็ จะไหลนะครับ ก็ประมาณนี้ครับปั๊ม105 วัตต์นะครับปั๊มตัวเล็ก พอเราปิดปุ๊บตัวนี้ก็จะชะลอการตัดต่อนะครับก็จะมีถุงอากาศตรงนี้ ปั๊มก็จะทำงานไประยะหนึ่ง ครับก็จะยืดหยุ่นในการตัดต่อนะครับเพราะว่า เราไม่ได้ใช้ถังตัวนี้ละ air charger เราก็ไม่จำเป็นต้องเติมอากาศในถังแล้ว เพราะเราใช้แบบนี้มันจะมีถุงอากาศอยู่ข้างในในการยุบตัวตัดต่อนะครับ ก็สำเร็จนะครับ คือสรุปแล้ว แมคคานิคคอลซีลไม่เสียนะครับแต่ว่าขอบรอยต่อนี่รั่วนะ เราก็ใช้กาวร้อนกับแป้ง ใช้คัตเตอร์แซะออกก่อนนะครับเพื่อให้มีช่องว่างแล้วก็ ใช้กาวร้อนกับแป้งอุดนะครับก็เป็นอันอยู่ นะไม่มีหยดนะ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับในการถ้าจะดัดแปลง เพราะว่า ถังมันก็ค่อนข้างแพงนะครับ ใช้อย่างนี้ก็ตกประมาณ 400-500 นะครับก็มีซื้อถังซื้อตัวนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ติดตามนะครับ สวัสดีครับ
ครับวันนี้มาเปลี่ยน แมคคานิกซีลคอ นะครับ
ก็ประมาณนี้ครับปั๊ม105 วัตต์นะครับปั๊มตัวเล็กผมก็ได้ประกอบเรียบร้อย